ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Samsung Galaxy Tab A เก้า ครับ เขาเป็นแท็บเล็ตไซส์กระทัดรัดพกพาง่ายพกพาสะดวกนะครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ในคลิปนี้ผมอยากจะนำเขามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire เรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเกมบนแท็บเล็ตหน้าจอขนาดอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นิ้วเนี่ยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ การควบคุมต่างๆ จะเป็นยังไงบ้าง การถือต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่แล้วกันนะครับ ก็โอเคมาเรามาลุยกันเลยครับไซส์หน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้วครับผม ถือเป็นยังไงบ้าง ก็มือของผมเนี่ยก็ไม่ได้ ใหญ่มากเนาะ ก็ถือได้แบบสะดวกดีนะครับผม ถือ สอง มือแบบนี้ไม่ได้หนักมากนะ เพราะว่าตัวนี้ตัวเครื่องของเขาน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม กรัมนะครับ ก็ประมาณ สาม ขีดนิดๆเองเนาะ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผม โอเค เข้าเกมมาได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู เป็นตัวแรงครับ เป็นตัว MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ครับ ตั้งค่ากราฟิกของเขานะ ก็เนี่ยครับ ปรับได้สุดทุกอย่างแบบนี้เลย เปิดได้สุดแบบนี้เลยเนาะ เป็นเกม Free Fire ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Free Fire Max นะครับผม ก็จะเล่นแบบทีมแล้วกัน โอเค พร้อมแล้ว รอแป๊บหนึ่งแล้วกัน รอเขาจับให้อยู่ ลำโพงเขาเป็นลำโพงคู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมปิดเสียงไว้อยู่ เพราะว่าดนตรีของเขามีลิขสิทธิ์เนาะ ก็ไซส์หน้าจอเวลาถือก็ประมาณนี้นะครับ สเปคการใช้งานเป็นยังไงบ้าง อันนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมเชื่อเลยครับว่าเขาจะเป็นแท็บเล็ตอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีแล้วก็คนให้ความสนใจเยอะแน่นอนครับ ดูจากรุ่นก่อนหน้านี้ของเขาอย่างเช่นตัว Tab เอ เจ็ด Lite ตัวนั้นน่ะ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมครับ แต่ว่าสเปคการใช้งานคือคือแบบโอ้โห drop กว่านี้มากเลยนะ อันนั้นได้แรมสาม ROM สามสิบสอง เองมั้งถ้าผมจะไม่ผิด แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยไม่ได้แรงเท่าตัวนี้เลยนะครับพอเขาอัปเกรดขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นแบบโอ้โหได้ ซี พี ยู ตัวแรงเนาะได้แรมสี่ ROM หกสิบสี่ นะครับไซส์หน้าจอที่แบบ กำลังแบบกำลังใช้งานได้เลยนะครับผมถือว่าโอเคเลยตัวนี้เนี่ยพกพาง่ายสะดวกนะครับและสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะก็คือตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันโทรเข้ารับสายได้ปกติเหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปเลยนะครับเพราะว่าเขามีลำโพงอ่าเป็นลำโพงที่เป็นลำโพงเสียงเนี่ยสองตัวนะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีลำโพงสนทนาอยู่ตรงนี้ครับมีเซ็นเซอร์เอาไว้แบบตัดแสงเวลาเราแนบหูคุยสายอย่างเงี้ยคือสามารถที่จะยกหูคุยสายได้ครับในเรื่องตัวฟังก์ชันการโทรของเขาถ้าถามผมว่าเฮ้ยพี่ผมไม่อยากพกมือถือหลายเครื่องอ่ะผมจะใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องหลักเลยได้ไหมก็ต้องบอกว่าได้นะครับผมถ้าไม่ติดที่แบบว่าเอ้ยมันไซส์ใหญ่จนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไซส์ใหญ่กว่ามือถือเนาะเพราะว่าเขาเป็นแท็บเล็ตนะครับก็ได้ครับผมฟังก์ชันฟีเจอร์การใช้งานต่างๆไม่ต่างจากมือถือเลยนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อพิจารณาในเรื่องตัว ไอตัวกล้องแล้วกันเนาะถ้าคนที่ชอบถ่ายภาพเซลฟี่เนี่ยกล้องหน้าของเขามันความละเอียดอยู่ที่สองเมกะพิกเซลเองนะครับก็เอาไว้คุยสนทนาวิดีโอคอลพอได้แต่ว่าถ้าเอาแบบถ่ายเซลฟี่แบบจริงจังเนี่ยผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เพราะว่ามันเอาไว้แบบวิดีโอคอลเนาะส่วนกล้องหลังความละเอียดแปดล้านนะครับพอถ่ายได้เห็นรายละเอียดนิดนึงแล้วกันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่า สมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาเดียวกันนะครับ อันนี้เราก็ต้องยอมรับกันตามตรงเนาะเพราะว่าเขาเป็นแท็บเล็ตนะครับผม อันนี้คือข้อพิจารณานะสำหรับคนที่จะซื้อซื้อมาใช้งานแบบแทนมือถืออย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าคนมีมือถืออยู่อีกเครื่องหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็อยากได้แบบที่มันไซส์หน้าจอมาใหญ่กว่าเดิมอันนี้คือเหมาะมากครับ เหมาะมาก แล้วพกพาง่ายพกพาสะดวกด้วย โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน อ่ารอโดดร่มนะครับผม ตัวละครเป็นยังไงบ้างแน่นอนครับ คมชัดอยู่แล้วตัวละครคือคือดีครับคือดี ตัวละครคมชัด แล้ว feeling ในการควบคุมเนี่ย ผมว่ามันดีกว่ามือถือนะ เพราะว่ามันมันแตะไปยังไงก็โดนเนาะแตะไปยังไงก็โดนอย่างเงี้ยครับ คือคือดีกว่ามือถือครับ แล้วในเรื่องตัวกราฟงกราฟิกรายละเอียดคือแหมคือดีเลยครับ คือดีเลย ลำโพงเป็นลำโพงคู่ครับ เสียงกระหึ่มชัดเจนใช้ได้อยู่แล้วนะครับ นี่นี่สวยๆแบบนี้เลยครับผม ดูวิวครับ วิวภูเขา วิวเครื่องบิน วิวท้องฟ้าคือดีคือสวยครับ เรารอเขาครับ รอเขาพาโดดอยู่ เมื่อไหร่จะพาโดดเนี่ย ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะ เขาน่าจะมีที่ลงของเขา เราตามไปดีกว่า เพราะว่าเราเล่นไม่ค่อยเก่ง ลำโพงกระหึ่มครับลำโพงกระหึ่ม น่าจะไม่พาโดดแล้วล่ะ <laughs> พุ่งลงดีกว่า โอ้โห เอาจนสุดซอยเลย โอ้ย ตรงนั้นมีคนลง เราต้องหาที่ที่แบบไม่ค่อยมีคนลงเนาะ เพราะว่าตัวเกม Free Fire บอกได้เลยว่าเล่นยากมากครับ มีแต่คนเก่งๆเล่นแบบ โอ้โห ผมแบบ เฮ้ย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  คือผมโดดลงเนี่ย ถ้าไปไม่ดีนะ คือโดนยิงตายเลยนะครับ คือแบบไปเป็นไก่ให้เขาเชือดเล่นๆนะครับ ลงมาแล้ว ตัวภาพเป็นยังไงบ้าง สวยครับ สวย ตัวอาคารบ้านเรือนภาพต่างๆ กราฟิกคือคือสวย คือสวยมากครับ มาผมได้แล้ว โอ้โหโอ้โหได้เกาะ ได้กระเป๋า เหลือแต่ยา มีอะไรไหม ไม่มี มาสำรวจข้างบนบ้านดีกว่า เนี่ยครับ คือเห็นได้แบบ พอมันจอใหญ่เนาะ เราก็เห็นได้ มา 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 โอ้โห อะไรวะ เนี่ย พอมันจอใหญ่เราก็เห็นได้ชัดเจน แล้วก็ยิงได้โดนแบบนี้นะครับ โอ้ย ตายแล้วผม <laughs> เพื่อนจะแบบเรียกไหมล่ะเนี่ย โอ้โห แต่ละคนก็อยู่ห่างจากตัวชุบมากเลยนะครับ น่าจะไม่เรียกหรอกมั้งเนี่ย เดี๋ยว เอายังไงดี ให้เพื่อนชุบชีวิตแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดรอก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนเขาชุบชีวิตนะครับ เราได้เล่นต่ออยู่นะครับผม เพื่อนชุบชีวิตผมอยู่ โอเคครับ ขอวิ่งไปใกล้ๆเพื่อนแล้วกัน ไม่อยากไปตายอย่างโดดเดี่ยวนะครับ ได้โอกาสเล่นต่อครับผม โอ้โห ยิงกันตรงไหนวะ โอ้โห หาที่หลบ หาที่หลบ หาที่หลบก่อนแล้วกัน ชอบลั่น ชอบลั่น อ่า ได้เกาะได้หมวกแล้วครับ เกาะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะเนี่ย วิ่ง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 อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห มีแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้โห มีระเบิดด้วยครับ เลือดหมดเลย ก็ผมว่าคนที่เป็นคอเกม Free Fire คือไม่ต้องกังวลเลยเนาะ ตัวละครเนี่ยคือคือสวยคือชัดเจนเลยนะครับ แล้ว feeling ในการถือไม่ต้องกังวลเลยนะครับ แปดจุดเจ็ด นิ้ว ถามว่ามันใหญ่ไหมมันใหญ่นะ แต่ว่าคือถือเล่นได้ง่ายสะดวกพอพอสมควรนะครับผม แล้วในเรื่องตัวภาพตัวกราฟงกราฟิกเนี่ยคือคือสวยคือทำออกมาได้ ได้ดีมากครับ ได้ดีมาก ซี พี ยู เป็นตัวแรงครับ เล่นได้ลื่นอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกังวลเลย เนี่ยครับโอ้สวยงามแบบนี้เลย แล้วพอเราเล่นบนจอใหญ่ๆแบบนี้เนาะคือมันเห็นอะไรได้ได้เต็มที่ได้สะใจมากขึ้นนะครับ โอ้โอ้หลบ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  ผมเห็นคน โอ้โหว่าจะยิงเขา โอเค เรามันไก่อ่อนเองเรายอมรับสภาพแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับผมก็ลองเล่นลอง test ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้แบบเต็มที่มากสักเท่าไหร่เนาะแต่ก็พอรู้เรื่องครับก็คือในเรื่องตัวภาพกราฟิกเนี่ยคือสวยครับ feeling ในการควบคุมการเล่นเนี่ยคือถือได้ได้ดีนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้หนักมากเนาะสามร้อยสามสิบสามกรัมนะครับก็ประมาณสามขีดนิดๆก็โดยรวมแล้วก็ถือทำออกมาได้ดีมากครับสำหรับคนที่ต้องการแท็บเล็ตขนาดหน้าจอประมาณเออใหญ่กว่ามือถืออย่างเงี้ยครับอยากเล่นได้เต็มที่ได้สะใจตัวนี้เนี่ยคือน่าสนใจมากๆครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ